มานานเหลือเกินแล้วก็เห็นพี่เป็นคนขยันตลอดเวลาเลยนะคะทำนู่นทำนี่เอ่อ สำหรับสินค้าตัวใหม่อ่าธุรกิจอันใหม่นะคะ เชื่อมั่นว่าพี่ปูต้องทำได้ดีและประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ก็ขออวยพรให้ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักของพี่ปูนะคะ ตัวนี้จงขายดิบขายดีให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะคะ
ค่ะ เช่นกันนะคะ ขายดีรวยๆเฮงๆนะคะพี่ปูค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่มางานของพี่ปูค่ะขอบอกตรงนะแต่ก๊อฟเด็กค่ะก๊อฟ แอบดูพี่ปูในทีวีตั้งแต่การประกวดนางสาวไทย พี่ปูเป็นคนที่สวยบุคลิกดี แล้วก็เป็นคนที่เก่งค่ะก๊อฟเชื่อว่าที่พี่ปูทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มารับรองว่าถ้าทุกคนได้ใช้นะคะ จะต้องดีมากแล้วก็เยี่ยมจริง ๆ เชื่อได้ว่าผลรับรองว่าผลออกมาดี แล้วก๊อฟก็จะใช้เป็นคนแรกด้วยค่ะก๊อฟเชื่อว่าหลังจากนี้ก๊อฟน่าจะลดลงไปได้เยอะเราก็เชื่อว่าพี่ปูทำอะไรพี่ปูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเก่งละเอียด แล้วก็รับรองว่าสวยแบบพี่ปูแน่นอนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องรักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Oh my god.